ยุบสภาเลือกตั้งใหม่คือสตอรี่ใหญ่ที่ถูกพูดถึงกันในขณะนี้ นั่นเพราะพรปว่าด้วยการเลือกตั้งและพรปว่าด้วยพรรคการเมืองนั้นได้มีผลบังคับใช้ไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นสัญญาณอย่างเป็นทางการของการเลือกตั้งทั่วไปที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสก็มองว่าจากนี้ไปจะเห็นถึงพัฒนาการของข่าวการเมืองที่หนาตามากขึ้นทางนี้มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็คาดการณ์การเลือกตั้งใหม่ก็จะส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจจากเม็ดเงินลงพื้นที่ผ่านการทำกิจกรรมทางการเมืองที่ว่ากันว่าจะมีมากถึง สี่ถึงห้า หมื่นล้านบาทดัน จี ดี พี โตร้อยละสามถึงร้อยละสี่นอกจากนี้การเลือกตั้งค่ะย่อมส่งผลให้เกิดความมั่งคั่งในฝั่งตลาดทุนโดยเฉพาะหุ้นที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนการเมืองล่าสุดบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินก็คาดค่ะว่าเซ็ตจะตอบรับการเลือกตั้งใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดีกว่าค่าเฉลี่ยผลตอบแทนช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนก่อนการเลือกตั้ง ห้า ครั้งหลังสุดที่ให้ผลตอบแทนราวร้อยละ สองจุดหนึ่ง ถึงร้อยละ สองจุดสาม ทั้งนี้ค่ะภายหลังการเลือกตั้งจะเข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจหลังไทยเตรียมพร้อมล่วงหน้าโดยมีการปรับปรุงโครงสร้างต่างๆทั้งโครงสร้างภาษีโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่มีการอนุมัติไปในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมากว่าร้อยละแปดสิบห้านั้นจะถูกทยอยเปิดในสมัยรัฐบาลชุดถัดไปและไม่เพียงเท่านี้ค่ะการเลือกตั้งยังทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยมีความคึกคักไปด้วยเช่นกันโดยนายสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทก็บอกกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะว่าการหาเสียงเลือกตั้งของบรรดาพรรคการเมืองที่จะต้องใช้รถในการหาเสียงโดยเฉพาะรถกระบะและรถ พี พี วี หรือรถอเนกประสงค์ที่มาจากการดัดแปลงกระบะเป็นรถยนต์นั่งก็จะได้รับความนิยมเพราะสามารถเข้าไปหาเสียงในพื้นที่ธุรกันดารได้ซึ่งคาดว่าในช่วงจังหวะเวลาดังกล่าวนั้นก็จะดันยอดขายของรถชนิดนี้เพิ่มมากขึ้น
โดยปกติรถกระบะก็ขายดีอยู่แล้ว ซึ่งในการหาเสียงยังคิดว่าตัวรถกระบะกับรถ พี พี วี แล้วแต่คนจะชอบก็จะเป็นรถที่ว่าบรรทุกคนแล้วบุกเข้าไปในที่ธุรกันดารค่อนข้างได้ เรียกว่าเป็นรถออฟโรดขับสี่หรือขับสองก็แล้วแต่
ขณะที่ภาพรวมการผลิตรถยนต์ในเดือนมกราคมถึงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้นมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยสิบห้า คันค่ะก็เพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม ส่วนเป้าหมายปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งการผลิตและการส่งออกก็มีตัวเลขที่น่าสนใจ
เราก็ได้ตั้งเป้าไว้แล้วว่าการส่งออกเราน่าจะได้สักหนึ่งล้านห้าหมื่นคัน ก็จะโตจากเมื่อปีที่แล้วอยู่หน่อยหนึ่ง เพราะเมื่อปีที่แล้วเราส่งออกได้หนึ่งแสนกับสองร้อยห้าสิบหกคัน ยอดขายภายในประเทศเราก็ตั้งเป้าอยู่ที่เก้าแสนคัน ก็จะโตจากเมื่อปีที่แล้วหน่อยหนึ่ง ที่เราได้ประมาณสักแปดแสนสี่ หมื่นเก้าพัน กว่าคัน อันนี้ก็ถือว่าเราดูแล้วเศรษฐกิจของเราก็น่าที่จะดีขึ้น
และนี่ก็คือมุมมองของตลาดหุ้นและภาคธุรกิจต่อการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งต่อจากนี้ไปค่ะคงต้องติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันอย่างใกล้ชิด เพราะทุกย่างก้าวย่อมมีผลต่อเศรษฐกิจไทยนั่นเอง